โรงเรียนศรีศาสนวิทยา วัดดำพลาขามใหญ่เมืองอุบล คลองผ้าเหลืองเป็นปริมณฑล
โรงเรียนศรีศาสนวิทยาวัดด้ามพร้า ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี พระครูวิลาสกิจจาธร ผู้จัดการโรงเรียน พระครูวิจิตรศาสนการ ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการโรงเรียน ด็อกเตอร์วีรพงษ์ ปรองดอง รองผู้อำนวยการโรงเรียน พระใบฎีกาธีรพัฒน์ สมาจาโร รองผู้อำนวยการโรงเรียน และพระสมุสมใจ เตชธรรมโม รองผู้อำนวยการโรงเรียน
อุดมการณ์บริหาร เข้าใจ เข้าถึงแก้ปัญหา พัฒนาผู้เรียน สู่คุณธรรม ปรัชญาของโรงเรียน นยัง นยติ เมธาวี คนมีปัญญาย่อมแนะนำในสิ่งที่ควรแนะนำ เอกลักษณ์ของโรงเรียน ครองผ้าเป็นปริมณฑล สวดมนต์จนชำนาญ ประสานชุมชน อัตลักษณ์ของโรงเรียน บวชเรียนเพียรศึกษา พัฒนาจิต ชีวิตมีสุข
ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุกของครู โรงเรียนศรีศาสนวิทยาได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบสะท้อนคิด แก้ปัญหาร่วมกับชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้จัดการเรียนการสอนตามขั้นตอนและกระบวนการดังกล่าว ในรายวิชาภาษาไทย ท สองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เรื่องการอ่านจับใจความตามลำดับขั้นตอนและกระบวนการดังนี้
นักเรียนคิดว่านักเรียนเนี่ย จะ จะสรุปประเด็นสำคัญ หรือจับใจความสำคัญ ของเรื่องที่อ่านนั้นได้ แบบไหนแล้วไปนำเสนอให้ผู้อื่นได้เข้าใจ ได้ไหม แบบไหนอย่างไร
ขั้นนำเสนอปัญหา Posing problem
คิดถึงเรื่องของลิงโอเคนะคะ แล้วต่อไปหนูจะต้องหมุนเวียน
ขั้นลงมือแก้ปัญหา Solving problem ขั้นแลกเปลี่ยนแนวคิด Sharing ideas ขั้นสรุปบทเรียน Summarizing lesson
วิชาเหมือนสินค้า สติเป็นหางเสือที่ท้ายเรือไว้ให้เพียง ปัญญาเป็น
ขั้นสะท้อนคิด Reflective lesson
กลุ่มเตียง สะท้อนออกมาบอกว่าหลักปฏิบัติในการอ่านจับใจความสำคัญ นะครับ คือ อันแรกนะครับการอ่านแบบคร่าวๆเพื่อสำรวจเนื้อเรื่องโครงเรื่องและลำดับเรื่องราวก่อน อ่ากลุ่มนี้บอกว่าอย่างนี้ แล้วก็ มีการอ่านวรรณกรรมประเภทต่างๆพออ่านแล้วก็เรียบเรียงอ่าอ่านเสร็จเรียบเรียงใจความสำคัญของเรื่อง โดยที่ให้เป็นสำนวนของตัวเอง
ด้านสื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้ สื่อและนวัตกรรมเป็นสิ่งสำคัญในกระบวนการจัดการเรียนรู้ จึงมีความจำเป็นต้องจัดหาหรือจัดทำสื่อประกอบ และยังได้ขยายผลการทำสื่อนวัตกรรมไปยังกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆ เช่น จัดทำสื่อนวัตกรรมกลุ่มสาระการเรียนรู้ ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ ได้จัดทำนวัตกรรมประกอบการเรียนคือ
หนึ่ง แบบฝึกทักษะการอ่านจับใจความรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง สอง แบบฝึกทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร รายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง และเรื่องอื่นๆอีกหลายแบบฝึก ซึ่งการจัดทำสื่อนวัตกรรมนี้ทำให้กระบวนการจัดการเรียนรู้มีพัฒนาการไปในทางที่ดีขึ้น นักเรียนมีความสุขกับการเรียน บทเรียนไม่น่าเบื่อ นักเรียนมีความกระตือรือร้นอยากเรียน ด้วยคอนเซปต์ Co-teaching ดี มีนวัตกรรม ทำเป็นทีม
จากการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบสะท้อนคิด แก้ปัญหาร่วมกับชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี รายวิชาภาษาไทย ทสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เรื่องการอ่านจับใจความ พบว่านักเรียนบางรูปอ่านภาษาไทยไม่ออก อ่านไม่คล่องและเขียนไม่ถูกต้องตามหลักภาษา ทางคณะครูจึงได้ประชุมจัดทำ พี แอล ซี เป็นสามระยะดังนี้ ประชุมครั้งที่หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง ประชุมดำเนินโครงการด้านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โดยกลุ่มบริหารวิชาการ ทางคณะครูจึงได้ประชุมจัดทำโครงการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี Programmable Logic Controller ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หนึ่งจุดสอง ปรึกษาหาวิธีแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ถูกต้องของนักเรียน ที่ประชุมมีมติให้คัดกรองนักเรียนที่มีปัญหา ให้ฝึกการเขียน การอ่าน โดยคัดบทความที่ สิบสอง เริ่มจากเดือนอ้ายถึงเดือนห้าลงในสมุด คัดคำศัพท์ ยี่สิบ คำ แล้วนำมาอ่านให้ครูฟังทีละรูป หลังจากนั้นทดสอบการเขียนตามคำบอก ครูตรวจผลงานแล้วบันทึกลงในสมุดบันทึกกิจกรรมล็อกบุ๊ก
ประชุมครั้งที่สอง ให้นักเรียนคัดลายมือ ยี่สิบสอง เดือนหกถึงเดือนสิบ เขียนคำศัพท์ ยี่สิบ คำ แล้วนำมาอ่านให้ครูฟัง ครูตรวจผลงาน แล้วบันทึกลงในสมุดกิจกรรมล็อกบุ๊ก ประชุมครั้งที่สาม ให้นักเรียนคัดลายมือ ยี่สิบสอง เดือนสิบถึงเดือนสิบสอง เขียนคำศัพท์ ยี่สิบ คำ เสร็จแล้วอ่านให้ครูฟังและทดสอบการเขียนคำศัพท์ ครูตรวจผลงาน แล้วบันทึกลงในสมุดกิจกรรมล็อกบุ๊ก ประชุมครั้งที่สี่ สรุปการแก้ปัญหานักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ จัดทำรายงานการแก้ปัญหาด้วยการทำงานแบบ Because we are team
การนิเทศภายใน โรงเรียนศรีศาสนวิทยามีการติดตามผลการนิเทศภายในเป็นประจำทุกเดือน โดยจัดทำตารางเป็นการประชุมประจำเดือน และสะท้อนผลเป็นภาพรวม ด้านการจัดทำโครงงานพัฒนาของสามเณร เนื่องจากสามเณรนักเรียนแกนนำไม่ได้ไปร่วมประชุมอบรมที่จังหวัดร้อยเอ็ด จึงทำให้การดำเนินโครงงานล่าช้า แต่ก็พยายามหาที่ปรึกษาและทำกิจกรรมที่พัฒนาต่อยอดให้ได้ โดยการทำโครงการสติมาปัญญาเกิดสำหรับสามเณรนักเรียน และยังได้ขยายผลไปยังพุทธศาสนิกชนคุ้มวัดต่างๆ ที่สามเณรนักเรียนแกนนำสังกัดอยู่
โรงเรียนศรีศาสนวิทยา วัดดามพลาขามใหญ่เมืองอุบล คลองผ้าเหลืองเป็นปริมณฑล สวดมนต์ประสานชุมนุมจนชำนาญ บวชเรียนเพียรศึกษาพัฒนาจิต ใฝ่คิดใฝ่วิชาอย่างกล้าหาญ เรียนดีมีวินัยใจชื่นบาน เหลืองชมพูอ่อนหวานนอบน้อมเอ่ย
จากการจัดกระบวนการเรียนรู้เชิงรุกแบบสะท้อนคิด แก้ปัญหาร่วมกับชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของโรงเรียนศรีศาสนวิทยาประสบความสำเร็จดังนี้
ด้านการสื่อสารนักเรียนสามารถใช้ภาษาในการสื่อสารได้ดีขึ้น กล้าแสดงความคิดเห็น และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้อื่นได้
ใช้ทำอะไรลูก ทำข้าวหลามแม่ของชอบ
ด้านความมั่นใจในตนเอง การได้รับโอกาสในการแสดงออกและการได้รับการยอมรับ
ชูขึ้นสูงๆให้เพื่อนเห็น อ่านิพจน์
ส่งผลให้นักเรียนมีความมั่นใจในตนเองมากขึ้น
ไหน
และมีภาวะความเป็นผู้นำ
สิทธิชัยมา อ่าสิทธิชัยมา ครับ โอเค อ่าชูขึ้นอีกนิดนึงให้เพื่อนเห็นหน่อยมองเห็นไหมครับ
ด้านความรับผิดชอบ มีความรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความกระตือรือร้น ด้านการทำงานเป็นทีม มีความสามัคคีในหมู่คณะ มีภาวะความเป็นผู้นำ มีความสุขกับการเรียน นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการสร้างองค์ความรู้ การเรียนรู้น่าสนใจ และมีความสนุกกับการเรียน
Seven eight nine ten โอเคไหมคะ
สิ่งสำคัญอีกประการคือการสร้างโอกาสทางการสื่อสาร โรงเรียนศรีศาสนวิทยาได้จัดกิจกรรมภาษาเพื่อการสื่อสาร ในรายวิชาภาษาอังกฤษ โดยได้เชิญวิทยากรเจ้าของภาษามาจัดกิจกรรมให้กับนักเรียน ภาษาอังกฤษมีความสำคัญกับการใช้สื่อสาร และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
And back and one two three.
มีสถานศึกษามาเป็นหลัก อักขระโดดเด่นเป็นศักดิ์ศรี รู้พอเพียงดังดำรัสพระบารมี รับผิดชอบชั่วดีตรงต่อเวลา รับผิดชอบชั่วดีต่อเวลาเรียน